สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 แฟนเพจ Facebook ของคุณอานนท์แสนน่านนะครับได้โพสต์ข้อความแบบนี้บอกว่ารวมไทยสร้างชาติเท่ากับรวมพลคนรักลุงตู่ตัวจริงเสียงจริงไม่อิงแอบ แรมโบ้อีสานหรือเสกสกลคนเคยแดงคนที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากหลังมือเป็นหน้ามือจากขี้ข้ารับใช้นายใหญ่แดนไกลมาเป็นคนใกล้ชิดสนิทใจรับใช้ลุงตู่พร้อมดึงอานนท์แสนน่านและกลุ่มหมู่บ้านเสื้อแดงทั่วประเทศมาร่วมกันเป็นฐานกำลังตามแนวภูธร ด้วยความชื่นชอบศรัทธาในอุดมการณ์การทำงานของชายชาติทหารที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เป็นคนโคราชเหมือนกันทำให้แรมโบ้เปิดใจรับและกล้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นคนละคนกับอดีต ทุกวันนี้แรมโบ้อีสานได้ชื่อว่าคนรักลุงตู่ตัวจริงเสียงจริงที่พิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยผลงานอันเป็นประจักษ์ในทุกคำพูดและทุกๆการกระทำในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนยากที่ใครจะกล้าครหาหรือกล้าเลียนแบบที่มันชัดเจนกว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นจากใจและไม่มีใครมาร้องขอให้ทำมันเกิดขึ้นจากการเคยหลงผิดและโดนนายเก่าหลอกก่อนได้รับโอกาสจากนายใหม่และเห็นแสงสว่างจนกลายว่ามาพบทางเป็นตัวของตัวเองที่ดูดีและมีคลาสมากขึ้น ทุกเรื่องที่แรมโบ้ออกมากระทำการปกป้องรักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีของลุงตู่ล้วนต่างเป็นเรื่องที่สำคัญและละเอียดอ่อนยิ่งที่น้อยคนนักจะกล้าออกมา ออกตัวชนเพราะมันมีผลทั้งคดีที่จะโดนฟ้องกลับ และมีผลทั้งทางการเมืองที่จะโดนฝ่ายตรงข้ามรังเกียจและหมายหัวจนหมดอนาคตทางการเมืองหากฝ่ายตรงข้ามลุงตู่กลับมามีอำนาจอีกครั้ง ที่ผ่านมาเสกสกลหรือว่าแรมโบ้มักออกมาหักเหลี่ยมโหดโทนี่หรืออดีตพ่อแม้วนายเก่าคนเคยรักแบบหักดิบไม่หักสุกแบบลวงๆเหมือนอย่างใครๆด้วยการทะลวงไส้เน่านายเก่าแบบหมดไส้หมดพุงจนพรุนไม่มีชิ้นดี หากไม่ได้แรมโบ้คนนี้ก็คงจะหาคนที่ออกมาสวนกลับโทนี่แบบเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนไทยสำนักใหญ่ๆได้ค่อนข้างลำบากเพราะความที่แรมโบ้มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจึงเป็นอะไรที่สื่อมองมาว่าใกล้ชิดนายกลุงตู่สุดๆแล้วนั่นเอง หากเทียบผลงานของแรมโบ้ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในการทำงานเป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่แรมโบ้ทำงานได้งานเกินผลงานรัฐมนตรีในรัฐบาลลุงตู่หลายต่อหลายคน หากเทียบการทำงานของสสในฝ่ายรัฐบาลแรมโบ้ทำงานได้มากกว่าสสพรรคร่วมรัฐบาลเกินกว่าครึ่งทั้งในเรื่องของการปกป้องรัฐบาลและการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลลุงตู่ ว่ากันว่าชื่อรวมไทยสร้างชาติคือคำที่ลุงตู่ชอบใช้และแรมโบ้ขอลุงตู่นำมาใช้ตั้งชื่อพรรคโดยลุงตู่ไม่ว่าอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามยิ่งนักคือว่าจะมีใครอีกมากมายเพียงใดหนอที่จะออกมาแสดงตนขอยืนเคียงข้างสนับสนุนลุงตู่อย่างจริงจังจริงใจไม่เสแสร้งแกล้งรักอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติกับแรมโบ้คนเคยแดงคนนี้ นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน อานนท์แสนน่านนั้นเขียนเอาไว้ใน Facebook วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับกับแนวทางรวมไทยสร้างชาติพรรคใหม่ที่ทางด้านแรมโบ้หรือว่าเสกสกลอัฏฐาวงศ์นั้นได้ดำเนินการจัดตั้งเอาไว้แล้วรอดูการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่การเมืองไทยได้หรือไม่ครับ